โยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และในวันนี้นะครับ เราก็มาทำเบ็ดเจ้านี่กันดีกว่าคุณผู้ชม เห็นไหม Trident นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันเป็นเบ็ดแบบเก่าๆกังๆนะครับ แต่ไม่ใช่อะไรนะครับ ที่ผมจะพามาทำเพราะว่าเราจะมีไอเบ็ดเนี่ยมันมีเวอร์ชั่นสองด้วยนะคุณผู้ชม เออ เราพาไปดูนะครับเวอร์ชันสองหน้าตาเป็นไงนะ นี่คุณผู้ชมเวอร์ชันสองอยู่ไหนวะ นี่มันชื่อว่า Evil Pine Fox นะครับ Piss Fox เออ นั่นแหละ ก็แต่อันนี้ต้องน่าจะไว้ อี พี สอง นะ ส่วนคลิปนี้จะเป็น อี พี แรกของการพาทำไอ้นี่เนาะแบบเราต้องทำเป็น อี พี ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่ามันน่าจะนานนะคุณผู้ชม เออ กว่าจะทำนู่นทำนี่นั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็ตอนนี้เราก็ พันห้าร้อย sub ที่เรียบร้อยนะครับ เหมือนกับเลเวลเราเนาะ พันห้าร้อย นะคุณผู้ชม แต่ว่าคลิปแจกเดี๋ยวจะไว้ท้ายคลิปนั่นเองนะคุณผู้ชม ก็วันนี้จะพาไปทำก่อน ไม่พูดว่าทำเพลงไปไปทำดีกว่า เรียกมาเลย Let us take my ship เปิดมานะคุณผู้ชมเราก็ต้องมาฝั่งนี้นะครับ ปืดมาดปืดมาด ให้เราไปที่ Sunstone Island ก่อนนะครับ จริงๆมันต้องไปตรงไปตรงที่ดำน้ำอะคุณผู้ชม เออ ก็ขออนุญาตขับ หาทุ่นลอยน้ำเนาะ ก็ต้องชิดเกาะแล้วก็ตรงมาเนาะ เหมือนเมื่อกี้นะครับ ถ้าใครมองไม่ทันก็กอกลับไปใหม่ไหมจะมีตรงนี้นะคุณผู้ชม ทุ่นลอยน้ำพอถึงทุ่นลอยน้ำนะครับ เราก็ใส่ ของดำน้ำเหมือนเดิม flip diving แอป อ่าฮะของครบ พร้อม พร้อมลงคุณผู้ชม บาโวหนึ่งศูนย์หนึ่งลง แอป ปึ๊บ ก็ตามมาได้เลยนะคุณผู้ชม เราต้องปรับแสงเพิ่มนิดนึงนะตรงนี้ เพราะว่ามันมืดนะครับ ขนาดตอนเช้านะ ขออนุญาตปรับแสงเลยเออตาฉัน ตาจะบอด โอเค ก็ลงมานะคุณผู้ชม ระวังนะ อย่า อย่าว่ายน้ำไปโดนทุ่นระเบิดนะครับ ตายนะคุณผู้ชม ตายเลยอะ อืมอืม เดี๋ยว ออกซิเจนลดเร็วจัง อ่าฮะ พอเรามาถึงนะครับ เลี้ยวซ้ายมาฝั่งนี้เนาะ มาตรง Desolate นะครับคุณผู้ชม ใช่ไหม ใช่ Desolate ไหมวะ ดูก่อนนะ แฮป ตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ ก็ ก็คือตรงเนี้ยคุณผู้ชม เออ โอเค ผมขออนุญาตปรับแสงผมลงแป๊บนึงนะ เดี๋ยวตาผมบอดก่อนนะครับ ไหน ตรงนี้มันชื่อว่าอะไรนะ ผมลืมชื่อ ลืมชื่อ อืม Desolate ปะ D D อ่า มันชื่อว่า Desolate Deep นั่นเองนะคุณผู้ชม เออ ก็เราจะต้องวิธีทำเบ็ดนี้นะครับ ง่ายๆเลยเนาะ เราก็ต้องตกทุกอย่างในที่นี่นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ตกทุกอย่างนะครับ ก็ ในสมุดนี้เนาะ ก็ผมก็จะมาบอกเลยแล้วกันว่าอะไรหายังไงเนาะ ไอ้นี่ครับ ไอ้สตริงนี่ก็หาจากการตกเอาได้นะคุณผู้ชม เออ ก็ตกแบบใส่เหยื่อขยะแล้วก็ตกเอาเนาะ ต่อไปเป็น เอ่อหินงอกหินย้อยนะครับ ก็ตกเอาได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม ก็สามารถใช้กรงปูดักเอาได้นะ เออ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะคุณผู้ชมว่าก่อนมาตรงนี้ต้องเตรียมกรงปูมาด้วยนี่หว่า ลืมพูดไปเลย มีว่ากรงปูตรงนี้ขายป่ะ อ๋อไม่ต้องเตรียมมาก็ได้นะครับ ตรงนี้มีขายอยู่นะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม เอากรงปูมาวางดักเอาได้นะคุณผู้ชม เออ ถ้ามันไม่ออกนะ ก็อันต่อไปนะครับที่ต้องหาก็คือเจ้านี่นะครับ ไอ้นี่ตกเอาได้นะ เป็นปลาธรรมดานะ ไอ้พวกนี้ตกได้นะครับเนี่ยตกได้หมดเลยเนาะ อันนี้ก็ใช้กรงปูดักได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหม เนี่ยไอ้นี่ก็ตกเอาได้นะ นี่อันนี้ก็ตกได้เหมือนกัน อันนี้ใช้กรงปูดักเอาได้นะครับ อันนี้ตกนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ตกเอานะคุณผู้ชม ส่วนตัวนี้ก็ตกนะ ตัวนี้จะแอบหายากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันแบบเอ่อมันไม่มีสภาพอากาศไม่มีอะไรที่แบบเอ่อจะตกได้นะคุณผู้ชม แต่ก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะ ใช้ออโรรากับเบ็ดเทพๆตกเอานะคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้ก็ตกได้นะครับ ส่วนเจ้านี่พิเศษนะครับ เจ้านี่จะหาได้จากการที่เราเปิดเบ็ดเท่านั้นนะคุณผู้ชม ตอนนี้สภาพอากาศมันมืดนะครับ ขออนุญาตเนาะ ต้องใช้กรงปูนะคุณผู้ชม เดี๋ยวหาก่อนนะ ครับ C R A B เนาะครับ นี่ครับเคลสนี่ไง แอป เราก็จะต้องใช้กรงปูนะครับ เพื่อเราหา C ไม นั่นเองนะคุณผู้ชม สกายล่าเกิด นี่ C ไม หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ผมเคยได้ไปแล้วนะ ก็ผมใช้กรงปูนะครับ ดัก ไม่ได้ออกยากขนาดนั้นนะคุณผู้ชม ผมวางประมาณ เอ่อ ตั้งแต่ตรงเนี้ย เนี่ย ตั้งแต่เนี้ย ปุ๊บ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  ไล่เรียงไป เรียงไป ไล่ไป ไล่ถึงตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็อ้อมฝั่งนู้นอีกนะครับ แล้วก็ไล่เรียงไปเรียงไป แล้วเราก็เปิดออโรรานะครับ เวลาเราจะเก็บเนาะ เออ เราต้องรอสักแป๊บนึงเนาะ แล้วเราก็เปิดออโรรา แล้วปรับไปเป็นกลางคืน กดออโรราเก็บ มันจะมีโอกาสได้ง่ายกว่านั่นเองนะคุณผู้ชม เนี่ย ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะ เอาจริงๆนะ เออ ก็พอเราสมมุตินะคุณผู้ชมได้ไอ้นี่หมดแล้วใช่ไหม ได้ปลดล็อกไอ้พวกนี้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชม ผมก็ขออนุญาตขายของนะครับ ร้านไอตีเล็กนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมปลอดภัยไม่โกงไม่เกียร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> แอบขาย โอเคคุณผู้ชม หลังจากโดนหลอกขายไปนะคุณผู้ชม ก็เดินตามผมมาได้นะ ก็ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ย จะสังเกตนะครับว่ามันจะมีทางเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหม เป็นเหมือนแท่นอะไรอย่างเงี้ย ตรงไปนะครับ ก็ตามไปนั่นเองนะคุณผู้ชม เดินตามผมมาได้เลยเนาะ ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จากนั้นให้คุณผู้ชมเลี้ยวมาประมาณตรงนี้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะปรับแสงให้นะครับ มันจะมีซอกเล็กๆตรงนี้นะครับ สามารถเข้าได้เนาะ ก็ว่ายน้ำเข้าไปนะครับ จะแคบนิดนึงนะครับ แล้วก็ขึ้นมาทางนี้เนาะ ปึ๊บ โอ้ ติดติดอ้วน ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มุดขึ้นมา อ่าฮะ แล้วก็จะถึงแล้วนะคุณผู้ชม นี่เป็นไง เออ โคตรเท่นะคุณผู้ชม แล้วก็ไอห้องนี้นะคุณผู้ชม ใครที่เคยเปิดแล้วมีเบ็ด Trident แล้วอ่ะ สามารถช่วยเพื่อนเปิดได้นะ ก็แบบเพื่อนไม่ต้องไปเก็บคอลเลคชันให้ครบก็ได้นะ ให้คนที่มีแล้วเปิดให้ได้นะครับ เออ เดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูนะครับ ว่าหน้าตาเวลามันเปิดมันจะเป็นยังไงนี่คุณผู้ชม Enchanted อยู่ไหนวะ Enchant ธรรมดานะ อย่าไปเอาไอ้พวกตัวใหญ่ๆ ไอ้พวกอันอื่นมาใส่ จริงๆใส่ได้ทุกอันเลยนะครับ แต่ว่าผมจะเอาอันกากๆใส่นะครับ นี่มีเจ็ดอัน แคป ห้องนี้ก็ใช้ Enchanted Relic แค่ ห้าก้อนนะครับ ก็จะเปิดได้เนาะ อ่าฮะ เปิดเรียบร้อยนะครับ คุณผู้ชม แป่ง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  นี่ เสียงดังนิดนึงนะครับ อุดหูเอาแล้วกันนะ ขี้เกียจตัดเสียงออก เข้าใจเปล่า อ่า เปิดที่เรียบร้อย และทีนี้นะคุณผู้ชม เราก็จะมีเบ็ดไอ้นี่ให้ซื้อนะครับ ราคามันแค่แสนห้าเท่านั้นเองนะคุณผู้ชม เออ ก็มันเป็นเบ็ดแบบตั้งแต่ patch แรกๆเลยนะคุณผู้ชม เมื่อก่อนโกงมากๆ แต่ตอนนี้เอามาเป็นวัตถุดิบในการทำนั่นเองนะคุณผู้ชม เออ มีแค่นี้แหละ มันไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะเนาะ โอเคคุณผู้ชม เราก็ไปรีวิวกันเลยดีกว่านะ เออ ขออนุญาตวาร์ปกลับเลยแล้วกันนะ มาดู stat ของมันกันดีกว่านะครับ ไหนล่ะ Trident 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 หาไม่เจอพิมพ์เอาแล้วกัน ไทย นี่ stat นะครับบอกว่ามี lure speed สามสิบห้า lucky หนึ่งร้อยห้าสิบ control ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถือว่าน้อยนะครับ เออ resilience ศูนย์นะครับ ปลาดีดนะเบ็ดเนี่ย max กิโลหกพันเนาะ แล้วก็มันบอกว่า เอ่อ what original the king of the sea อะไรถ้าเกิดเป็นราชา the kingdom of the fish มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ติด mutation Atlantis นะครับ อันนี้จะเอาไว้ใช้ทำหลาย quest อยู่นะคุณผู้ชม ไอ้ mutation Atlantis เนาะ เออ แล้วก็ has chance to slap a fish ก็เป็นเบ็ดแรกเลยนะคุณผู้ชม เบ็ดนี้เป็นเบ็ดแรกนะครับ ที่มีตัดปลานั่นเองนะคุณผู้ชม เออ มันเป็นต้นฉบับของเบ็ดตัดปลาทั้งปวงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวตกให้ดูนะครับ ผมก็จะใช้เหยื่อที่มันดีดๆนะคุณผู้ชม แต่ว่ากว่าจะตกได้นะครับ ก็ต้องรอนิดนึงเนาะ เออ lure speed ไม่ได้เยอะอ่ะคุณผู้ชมดูนะ ตัดปลาจะโหดขนาดไหนนะครับ ตัดสิ ตัดสิ มันไม่ตัดเลย ชิงสักหน่อย ให้ชื่นใจหน่อย ไม่ชิงเลย เอาใหม่ เอาใหม่ แอป ชิงหน่อยดิ ชิง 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 อ่า นี่เป็นไงคุณผู้ชมเห็นปะมันมีตัดปลานะคุณผู้ชม เออ เบ็ดแสนห้าที่มีตัดปลานะครับ นี่ แต่ยังไม่ติด mutation เนาะ เดี๋ยวให้ดูตอนติด mutation นะครับ มันจะชื่ออะไร อันนี้น่าจะติดนะครับ ออกสีฟ้าๆเนาะ อ่า ตัดปลานะคุณผู้ชม เห็นไหม ปั๊บ อ่า นี่ Atlantis นะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวผมหาข้อมูลแป๊บนึงนะมันคูณเท่าไหร่ ก็ mutation Atlantis นะคุณผู้ชม ก็คูณสามนั่นเองนะคุณผู้ชม ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะ แต่เมื่อก่อนมันเป็นเบ็ดที่ฟาร์มโกงมากเลยนะ เออ ก็แบบมันเป็นเบ็ดเก่านะเองนะคุณผู้ชม โอเค คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับ ก็คลิปนี้เป็น อี พี แรกสำหรับการทำเบ็ด เอ่อ เนี่ยเบ็ดเนี่ยเบ็ดเนี่ยคุณผู้ชมเบ็ดที่ฟาร์มเงินดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมเออมันเป็นเบ็ดที่เอาไว้ทำปลาใส่ตู้นั่นเองนะ และเราต้องมีไอเบ็ดไอ้นั่นก่อนนะคุณผู้ชมเราต้องมีเบ็ดเจ้าตัวของ Trident ก่อนนั่นเองนะคุณผู้ชมเออก็คลิปหน้าอย่าลืมมาติดตามกันต่อนะครับ อี พี นี้มันยังไม่จบนั่นเองนะคุณผู้ชมตั้งชื่อว่าอะไรดี อี พี นี้เออช่างมันแล้วกันนะแล้วก็คลิปนี้ก็เป็นตอนที่เอ่อครบ คนครบผู้ติดตามครบ พันห้าร้อย ไปที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่มารับชมมากเลยนะครับผมรักทุกคนนะครับในท้ายคลิปจะมีการแจกของนะแต่ผมขออนุญาตไปสุ่มก่อนนะแล้วผมจะมาประกาศให้นั่นเองนะคุณผู้ชมเออก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะคุณผู้ชมขออนุญาตตัดจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ ฟู ก่อนจะเริ่มแจกของอยากให้ดูนะครับว่า คนมาเล่นกิจกรรมเยอะมากเลยคุณผู้ชมดูดิโอ้ my god แล้วก็สุ่มไปที่เรียบร้อยนะครับสามคนเดี๋ยวจะประกาศผลตามนี้เลยนะคุณผู้ชม เข้า Roblox ก่อนก็อันดับที่หนึ่งก็จะได้เป็นมอสซี่เอ่อมอสจอนะรีรีน้ำหนักมาให้แล้วนะครับประมาณห้าร้อยหกสิบสองกิโลนะเป็นรางวัลของอันดับที่สามนะเออก็ ประกาศชื่อเลยแล้วกันก็อันดับที่สามนะครับชื่อว่าน้องน้องอีพิกทูสี่ห้าห้านะครับเออก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับเอามอสจอนะครับไปยัดใส่ตู้ได้เนาะตัวละสามแสนกว่าเนาะถ้าใส่ตู้อควาเรียมเนาะถ้าเอาไปขายก็ตัวละเออ เท่าไหร่ล้านแปดได้ป่ะประมาณนั้นนะคุณผู้ชมต่อไปนะครับเป็นตัวโอ้ตัวนี้โคตรใหญ่นะคุณผู้ชมอันนี้เป็น Mossy Giant Colossal Blue Dragon นะครับเป็นรางวัลของอันดับที่สองนะครับไปใส่ตู้ได้ประมาณสี่แสนกว่าๆนะคุณผู้ชมขายได้ตัวละ เอ่อเท่าไหร่ห้าล้านกว่านั่นเองนะคุณผู้ชมเออ น่าจะประมาณนั้นนะเออก็แจกๆไปนั่นเองนะคุณผู้ชมอันดับที่สองที่ได้เป็นขอประกาศรายชื่อเลยก็เป็นน้องน้องวิวหนึ่งสามสามสี่แปดนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ยินดีกับน้องด้วยเนาะแล้วก็รางวัลของคนที่ได้อันดับหนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็คือ Alien Giant Colossal Ancient Dragon oh my god ตัวโคตรใหญ่โคตรโหดโคตรอันตรายนะคุณผู้ชมตัวนี้ใส่ตู้ได้สี่แสนเจ็ดนะคุณผู้ชมเอาไปขายได้ตัวละเก้าล้านสองนั่นเองนะคุณผู้ชมเออก็แจกให้น้องไปเลยนะครับก็ น้องที่ได้นะครับมีชื่อว่าน้อง K ปับ เอ็น เอส นะครับคุณผู้ชมก็ไม่รู้อ่านชื่อยังไงเนาะก็ อย่าลืมมารับรางวัลด้วยพี่ไม่อยากให้มันค้างสต็อกนานนะถ้าเกิดไม่มารับรางวัลเดี๋ยวรีบคืนนะครับเออขออนุญาตตัดจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับเดี๋ยวพอถึง สองพัน นะเดี๋ยวเรามารวบยอดแจกทีเดียวห้าตัวไปเลยเออแจกทีเดียวห้าคนไปเลยนะครับถึงตอนนั้นน่าจะมีตัวใหม่ๆมาให้แจกนะคุณผู้ชมเออก็ถ้าคลิปนี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนาะเหมือนเดิมเนาะกดไลค์เยอะๆนะครับจะได้ขึ้นฟีด YouTube นะครับเออก็ใครที่สนใจอยากเข้า Discord ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่ล่างเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมว่าจะเปิดเซิร์ฟวีมาให้น้องๆเล่นอยู่นะครับแต่ตอนนี้รอเดือนเดือนออกก่อนเนาะโอเคคุณผู้ชมขออนุญาตตัดจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่มารับชมนะครับขอบคุณครับจุ๊บมัวเออ